ไผอยากเฮ็ดกับข้าวเก่งไผอยากเฮ็ดกับข้าวแซ่บเข้าไปติดตามรับชมแซ่บอีสานบ้านเฮาครัวยายจิ๋มทาง YouTube เด้อค่ะพี่น้อง พี่น้องก็สิได้เฮ็ดกับข้าวแซ่บ ค่ะมื้อนี้ยายจิ๋มสิพามา ตำแจ่วแมงดานาค่ะ ก่อนอื่นก็มาปิ้งปลาทูเค็มกันซะก่อนค่ะเพราะว่าสิแกะเอาเนื้อปลาทูเค็มไปตำใส่กันค่ะ เพื่อสิเป็นน้ำพริกออกมาค่ะ อ่ามาปิ้งปลาทูเค็มกันก่อนค่ะ หลังจากที่ปิ้งปลาทูเค็มแล้วแล้วสุกแล้วค่ะ ยายจิ๋มก็สิมาแกะเอาเนื้อมันค่ะ เพื่อสิไว้ถ้าตำ ใส่น้ำพริกค่ะ เตรียมหอมแดงกระเทียม พริกค่ะ วันนี้ใช้พริกหนุ่มค่ะ อ่ะ มาเสียบพริกสักกันสักก่อนค่ะ เพื่อสิเอาไปจี้ไป อ่าไว้ตำน้ำพริกเนาะค่ะ เด็ดปีกแมงดาค่ะพี่น้อง เด็ดปีกแมงดาออกค่ะ เพื่อสิเฮาสิเอาไปย่างไปจี่เนาะค่ะ แล้วก็เฮาสิมาตำแจ่วค่ะ ย่างเสร็จเรียบร้อยค่ะ หรือว่าจี่แล้วเรียบร้อยค่ะ เฮาก็สิมาเด็ดขาที่อ่ามันไหม้มันหยังออกค่ะ แล้วก็ลอกเปลือกหอมแดงกระเทียมไว้ค่ะ เพื่อที่จะเราจะเอาลงไปตำกันค่ะ ถึงขั้นตอนสิตำค่ะ ใส่พริกลงไปค่ะพี่น้องค่ะ เฮาก็มาตำกันค่ะ ตำพริกแหลกแล้วเฮาก็สิมาใส่กระเทียมกับหอมแดงใส่ลงไปค่ะ ตำให้แหลกค่ะ แล้วก็ตามด้วยอ่าแมงดาค่ะพี่น้อง แมงดานาค่ะ ใส่ลงไปตำค่ะ ให้มันละเอียดค่ะ จากนั้นเราก็สิมาปรุงกันค่ะ ใส่ชูรสลงไป ใส่น้ำปลาร้าลงไป แค่นี้แหละค่ะพี่น้องคะเนี่ยค่ะ ใส่น้ำปลาร้าลงไปค่ะ แล้วก็ตามด้วยผักชีค่ะ ตักใส่จานเสร็จเรียบร้อยค่ะ จากนั้นเราก็สิไปลวกผักกินกับค่ะ ผักที่สิลวกมื้อนี้ก็มีกะหล่ำนะคะ มีกะหล่ำหัวใหญ่ๆค่ะ เห็ดนางฟ้าค่ะ มีเห็ดนางฟ้าที่สิลวกกินมื้อนี้ค่ะ กินกับน้ำพริกค่ะ ตามด้วยผักกวางตุ้งค่ะ ยอ ยอดผักกวางตุ้งเฮานี่แหละค่ะ อ่ะ จากนั้นแล้วเฮาก็สิไปลวกกันค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ น้ำพริก ทั้งมีทั้งผักลวกผักสดค่ะ น้ำพริกแมงดานา มาค่ะ มาแซ่บๆนำกันค่ะ ทุสู่ผู้สู่คนค่ะ ค่ะ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้กันเด้อค่ะพี่น้องค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแซ่บอีสานบ้านเฮา ครัวยายจิ๋มเป็นกำลังใจให้ยายจิ๋มนำแน่เด้อค่ะพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คนค่ะ สวัสดีค่ะ ร่ำรวยเด้อพี่น้องเด้อ